ค่ะมาถึงข่าวกิจกรรมดีๆกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะมาถึงข่าวกิจกรรมขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะหรืออสคเช่นเคยค่ะนายธนพิพัฒน์ธำรงสุทันยุทธค่ะอนุกรรมการ CG CSR องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยให้เกียรติเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมและติดตามโครงการของสำนักงานอสคภาคเหนือตอนบนช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาโดยมีนางสมใจกองไผ่กลางหัวหน้าสำนักงานอสคภาคเหนือตอนบนมอบหมายให้นางสาวสิริพรอังอดุลหัวหน้ากองบริหารงานทั่วไปพร้อมด้วยคณะทำงานและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมแนวทางการวางแผนการตลาดผลิตภัณฑ์นมโดยได้เชิญตัวแทนจำหน่ายจากผลิตภัณฑ์นมบริษัทมหาอิสราสมบัติจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัด JMK Group มิลแลนด์สาขาบวกหาดเข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์นมเพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กที่มีกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์นมที่ได้มาตรฐานสากลณสำนักงานอสคภาคเหนือตอนบนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี่นะคะ ดื่มนมได้ดีต่อสุขภาพแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ คือเราจะเห็นเนี่ยเป็นข่าวกิจกรรมของอสคดีๆทั้งนั้นเลยนะคะพัฒนานะคะทั้งผู้ผลิตนะคะแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายรวมถึงโครงการมิลแลนด์ต่างๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ